คุณมีโอกาสที่จะหมดหนี้เร็วๆนี้แล้วนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยชีวิตของคุณจะผ่อนคลายแล้วนะหนี้สินอะไรที่รู้สึกหนักอกหนักใจคุณจะได้คลี่คลายในช่วงเวลาเร็วๆนี้ ดูเหมือนจะปลดหนี้ได้ดูเหมือนว่าคุณจะหมดหนี้ได้ในเร็ววันนี้ ดวงชะตาดีดวงชะตาโดดเด่นดวงชะตากำลังจะเปลี่ยนไปสู่จุดที่เป็นจุดที่ดีกว่าชีวิตในวันเก่าๆชีวิตจะได้เป็นอิสระจากพันธนาการดูเหมือนกับว่า คุณจะมีโอกาสได้ปลดหนี้แล้วมีโอกาสมีสินทรัพย์มีโอกาสว่าจะหมดหนี้ได้สูงไอ้หนี้สินอะไรที่มันหนักหนาอยู่ต้องบอกเลยทุเลาเบาบางนะมีโอกาสปลดหนี้ได้มีโอกาสหมดหนี้ได้มีโอกาสว่าจะมีสินทรัพย์เป็นของตัวเองมีโอกาสว่าชีวิตโอ้โหจะได้เป็นอิสระแล้วนะอะไรที่ไม่ดีจบไปอะไรที่ไม่ใช่จบสิ้นชีวิตจะเป็นอิสระจากพันธนาการที่มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกหนักอกหนักใจนะปัญหาอุปสรรคนะภาระที่คุณอาจจะรู้สึกหนักอกหนักใจต้องบอกเลยมันจะทุเลาเบาบางลงไปมีโอกาสหมดหนี้ปลดหนี้ได้ชีวิตได้เป็นอิสระสักทีขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะโอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะความสามารถศักยภาพของคุณนะสติปัญญานะคะความรู้ความสามารถของคุณจะนำพาดวงชะตาชีวิตของคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้น happy ขึ้นมีความสุขขึ้นมีความสดใสมากยิ่งขึ้นขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณโอ้โห รวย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 โอ้โหต้องบอกเลยดวงชะตาดีเห็นไหมบอกแล้วว่าจะมีโอกาสที่จะหมดหนี้ปลดหนี้ได้แล้วมีสินทรัพย์มีโอกาสว่าช่วงเวลานับจากนี้เป็นต้นไปดวงชะตาของคุณจะรุ่งเรืองร่ำรวย